สติปัฏฐานสูตรนี่จะเริ่มต้นที่อานาปานสติ ให้ไปนั่งที่สงบตั้งตัวให้ตรง แล้วก็ดูลมหายใจที่ปลายจมูก หายใจเข้ารู้ว่าหายใจกำลังหายใจเข้าก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่ากำลังหายใจออก ลมหยาบก็รู้ว่าหยาบ ลมละเอียดก็รู้ว่าละเอียด ลมสั้นก็รู้ว่าสั้น ลมยาวก็รู้ว่ายาว เท่านั้นเอง มีแค่นี้อานาปานสติ คือให้ใช้ลมเป็นที่ผูกใจ เป็นที่ทำงานของใจ เพื่อใจจะได้ไม่ไปคิดเรื่องราวต่างๆ ถ้าใจไม่ทำงานเดี๋ยวใจมันก็ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ สังเกตดูเวลาที่เราต้องทำงานเราไปคิดเรื่องอื่นได้ไหม เวลาที่เราต้องทำบัญชีต้องทำอะไรรายงานอะไร มันก็ต้องอยู่กับงานที่เราทำ มันจะมานั่งคิดว่าเดี๋ยวไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ไปหาเพื่อนคนนั้นคนนี้มันก็คิดไม่ได้ ถึงแม้คิดได้มันก็ต้องถูกดึงกลับมา เพราะเราต้องทำงานของเรา อันนี้การมีลมก็เป็นงานอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่มีความแปลกประหลาดวิเศษวิโสอะไรจากการดูลม เพียงแต่เป็นการดึงใจผูกใจไว้ไม่ให้ไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆ พอใจไม่คิดเรื่องราวต่างๆ ใจมันก็จะว่างจะเบาจะเย็น แล้วเดี๋ยวมันก็สงบขึ้นมา มันเป็นอุบายเป็นวิธีที่จะทำให้ใจสงบเท่านั้นเอง แต่เราไม่ต้องการอะไรจากลม ลมเป็นเพียงแต่ เป็นอุบายเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่จะทำให้ใจเราหยุดคิดได้